สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ Honda hrv นะครับ รุ่นนี้มีกล้องข้างโรงงานนะครับ มีกล้องข้างโรงงานนะครับ แล้วก็ลูกค้าให้โจทย์ติดกล้องรอบคันด้วยนะฮะ ตัวนี้ ซี พี ยู ล่าสุดนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะฮะ สาม ซี พี ยู สองจุดเจ็ด GHz นะครับ แรม แปด สอง หก จอ ทู เค นะฮะ แรม แปด สอง หก จอ ทู เค นะครับ ซี พี ยู เบอร์ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ล่าสุดนะครับ จอ ทู เค Android สิบสาม แท้นะครับ ตัวนี้ลง Netflix ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับผม นะครับ ลูกค้าให้โจทย์กล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ แคนบัส นะครับ มีกล้องข้างนะฮะ เราจะใช้กล้องข้างได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ ตัวนี้ ครบทุกฟังก์ชันเลยนะฮะ เนี่ยครับ กล้องข้างโรงงานนะครับ กดไฟเลี้ยวซ้ายหรือกดปุ่มด้านข้างได้นะฮะ แล้วก็กล้องรอบคันได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เข้าเกียร์ถอยก็เป็นกล้องรอบคันนะครับ ใช้งาน YouTube Google Maps สมบูรณ์แบบนะครับ รุ่นนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะฮะ
เคล็ดลับนักช็อปมือใหม่ อยากซื้อสินค้าแต่ไม่มั่นใจ อย่ารอช้ากดดู
นี่ครับ
Shopee วิดีโอเลย
Google Map นะครับ ตรงรุ่นนะครับ Google Map นะฮะ วิทยุได้หมดนะครับ
ได้
อา
เรื่อยๆนะครับในแต่ละปีเนี่ยทางโยธาก็ได้จัดสรรงบประมาณ
ระบบเสียงเป็นดี
เขื่อนป้องกันน้ำท่วมให้กับชาวบ้านเขื่อนป้องกันฝุ่นให้กับ
ที เอสนะครับ ดี ที เอสนะครับ
เห็นว่ามีสร้างเขื่อนป้องกันน้ำ
ชาวบ้าน
นี่ครับครบถ้วนเลยนะครับ
ท่วมใต้สะพานสามโมก
อ๋อครับ
เออตรงนั้นสามารถที่จะแก้ปัญหา
โอ้ยอันนี้ปกติเนี่ยถ้าน้ำมาระดับนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักปีสองปีที่แล้วนี่ท่วมไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อได้เขื่อนป้องกันน้ำท่วมมาแล้วเนี่ย
อืม โอ้
มันสามารถที่จะช่วย
เมกะบางนา
ได้ได้เยอะมาก
ค่ะ
ตอบสนองได้นะครับตัวนี้นะครับสั่งเสียงได้นะครับ
อย่าง มีแนวทางการบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างคะอยากให้ให้แชร์ให้
จริงๆเราเราเป็นพื้นที่ปลายน้ำ
อืม
นะครับเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเอ่อมัน
มาครบเลยนะครับตัวนี้
แม่น้ำเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหลอดนะครับ
ค่ะ
เราเราอยู่ปลายทาง
ค่ะ
ทาง
ลงทะเบียน Play Store ได้นะครับ Android สิบสาม
ปล่อยน้ำมาแบบไหนพื้นที่เรา
นะครับ
ค่ะ
เนี่ยมันรับน้ำสมมุติรับน้ำได้
พวงมาลัยสมบูรณ์นะฮะ พวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ